สบายดียามแลงๆจ้าสบายดีป้าลุงมือซื้อคู่ซื้อคน มื้อนี้แม่เพิ่นก็ มาอันเอสอัน หลังจากที่เพิ่นจูดฝุ่นแล้วเนาะเพิ่นก็สิเอาฝุ่นมาเสิร์ฟ กกมะม่วงเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> นำอีเมมาเบิ่งทางพี่อีกวันนี้ แม่สบายดีแน่ มื้อนี้อีเมเอสเพลอ สงสัยเพิ่นสิเอ็ดนานพักเลยพี่น้องได้ยินเพิ่นว่ากำลังน้อยว่าแรงๆเดี๋ยวสิเอ็ดนานพัก สิทางหญ้าแล้วก็สิเอ็ดนานพักพี่น้องตะกี้นี่นางน้อยไปเอาเสียม
ไหโพด
สิเลยแต่ว่าไม่โพดนอกกลายเป็นฝุ่นเลยแบบ
เออแบบขี้เถ้าเลย
<laughs> ผู้นางยันก็มีน้องทองกับน้องไอติมเนาะส่วนน้องมุกกับไปดินอีกทางหนึ่งสงสัยน้องมุกกับอ๋อ น้องมุกกับมันน้องลุงไป ไปเบิ่งสะอ้นน้อยคุดกับปู่ไปให้กำลังใจสะอ้นน้อยเด้ <laughs> นางน้อยลืม
ไปคุดที่รอเนี่ย
คุดจิรอพร้อมบ่ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปสะอ้นเด้อจ้าสงสัยคงสิได้ลงก่อนนางน้อยอีกว่า
อันอันนี้แม่ค่ะ จ้องขี้งัวไว้แต่เช้านี่เห็นขี้งัวมันขี่อยู่นะฮะ
<laughs> ไป มาเบิ่งอีเมไปเอานี้มาเซอร์นานพักแล้วก็ อันนั้นเนาะ พุ่นเมเพิ่นก็ไปเอาอยู่พุ่นพี่น้อง กล้องสั่นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยน้ำลายจ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกคน <laughs> ผิดพลาดประการเลยกะ มีเพอร์คินอนน้องคิตตี้วะเนาะนางน้อยลงคลิปน้องคิตตี้อันไอ้นางย่อลงไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สองสามชั่วโมงที่แล้ว น้องคิตตี้ตัวอ้วนอ้วนตาแพงแหง <laughs> นี่ตั้งแต่น้องเกิดมานางน้อยก็แบบมีเคยเบิ่งมีเคยจับตัวแท้เลยมีแต่ เบิ่งในหูเพราะว่าไอ้นางก็ส่งรูปส่งวิดีโอที่น้องเว้าน้องเพลิมาเฮอตลอดนะ
กำลังปรุง ส่งกับปรุงยอดอยู่ดอกบาทนี่แม่มา
กำลังปอง
ถ้าได้สองยอด
อ้าโง่มือเจ้านี่เข้าอันมือตอนนั้นแรงๆนี่เนาะเข้าโซนโซน
โอ้หาหกโตเขาจะบ่อ่านประตู
แมน นางน้อยกับผู้ดีไปไล่กับผู้ดีแม่ปุ้งยังเอามาแต่เฮิน ออกแล้วมีสู้อัดประตูปะเลอนะพี่น้องมันก็เลยอัน โง่ก็เลยเข้าไปนี่พัดเฮินสะโอนปัดปูใบไม้อยู่หน้าอันเฮินหน้าบันพังนางน้อย เบิ่งสามสาวทางพี่ เอ็ดพะเลอนะ นั่งพักเมยก่อนมีน้องลุง <laughs> มีน้องมุกสะโอน เดี๋ยวนางน้อยก็สิไปหาอัน ไม้มาหาเก็บอันขี้เหงื่อแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ็ดอันนั้นซอยอีเมลเพิ่นแล้วก่อนแล้วเอามาจูดเพราะว่าเมื่อนั้นก็กองนางน้อยเอาเข้าเอาเข้าไปจูดข้างในแล้วกัน มันอันนั้นพี่น้องมันปิวออกมา โอ้ มันปิวออกมาพี่เบิร์ดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราก็สิได้ไปโฮมโฮมโฮมเดี๋ยวจุดจุด นางน้อยวางๆก่อน สิออกมาอนามัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ จักปิวมาทางเลยแล้วก็ติดอยู่นี่ บางทีก็มันปิวออกมาแต่บ้านพักพุ่นมันก็ติดอยู่นอกนี่พี่น้องเอ้ยออกมาเก็บตลอด นางน้อยกามัวแต่เว้า ทางอีเมพี่กะอีเมเพิ่นได้อันสีทางยาเนาะพี่น้องเนาะสีทางยากะ อัน เมเพิ่นสี เอ็ดนานพัก หมดนี่พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ทันเอ็ดต่ออยู่ นี่ป้าป้าโตหมด หลายคักอีเมเอ้ย เบิ่งว่าสิติดหรือไม่ติดเนาะอีเมโปะนี่ <laughs>
โอ้จะได้ได้ในพักจะบ่ลองอันนี้ใส่บุก่อนหาข้าวกองมาใส่ด้วย
วันนี้ก็ตั้งขากองเอานางน้อยสิไปเอาอัน ซ้อนมาคุดซอยอีเมพี่น้อง เอาจกจกมานั้น
ลงมาค่ะ เออ นะฮะ แม่สิเอาลูกเอาอันนี้ก็ได้นี่ ลูกเสียออกแถวนี่เด้ ขี้เหงื่อนะลูก ลูกเอ๊ะนั่นนี่เด้อขี้เหงื่อเด้อ เอาขี้ดินมันออก อ่ะเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดมันจะได้ตัวนี้เอามาป้ามัน เอา แม่สิเฮ็ดนี่เด้เด้เด้อยู่วางนี่แล้วเฮาสิเฮ็ดเป็นนานเด้ตัวนี้แม่สิ อันนี้ออกให้เจ้านี่
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่เสียงตัวน้อยอันหนึ่งแล้วเนาะ
สิ สิปลูกลางเทื่อมันได้ผักได้หญ้าแล้วสิปลูกใส่ในนี่แล้วพอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย อ๋อ อืมป้าไว้ก็มันยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกแถวนี่ มันฮอด
แม่ปุ้งกับสาวอ้นน้อยก็มาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก่อนสิทุบก็เอาเสียมขุดขุดหั่งมันซะก่อนแล้วก็โห้ยใส่โลด
อ๋อ
ตาย
ได้หลายบอจีรอฮันสาวอ้น
สี่สิบเอ็ดโต
เบิ่งนี่เบิ่งนั่น
ร้านกะ
อ่าสบายดีพี่น้อง
เป็นมือกล้องให้ร้านกะจักสิพอกินบ่พอกินนะพี่น้อง ถ่ายอีกอะจักสิพอกินบ่พอกินพี่น้อง ที่รอมีอยู่ว่ะแต่บ่ฮู้จะอดคุดสิพอกินหรือบ่พอกินพี่น้องว่าแล้ว
ไปผัดขี่จะห้าวใส่ช่องเจ้าอีกว่าติ
ถูกมาโหยแล้วเด้อนางน้อยเด้อ
โอเค
มันดับนะ
พูนเด็กๆค่ะ
ไปได้ นางดาวลืมโค
เออระวังระวัง
อืม
ห้างมันเลยนะ
หมดแดงเลย
จะนอนแบบว่า
ยันเกิดกระทันหัน ยันคุณหมอตำแย่กระทันหันเนาะ
ห้างอยู่นี่ก็ห้างมันเลย
โอ้แล้วจะว่าวานพักนี่จะได้จักนี้
หาหมดก่อนแล้วถูกช้อขาวนะมาโหยก่อน
อยู่เวลาคนมีเห็นทั้งหมดแบบนี้
ก็อยู่แต่ในเฮือนเฮือนหมด
เนาะเวลาเอาเสียงเพลงลงในอะไร เอาประกบกับเสียงร้องนำเสียงเอาเสียงเพลงใส่ลงใส่ใส่ ทางน้อย
ฮะ
เอาพี่เอ้ยพี่ถาม พอเสียงเพลงลงโฟนในสายได้ค่ะจะเอาเสียงเพลงลงเนาะ
เมื่อคืนนี้หอดแต่สี่หนึ่งโมงได้มันดับ หนึ่งโมงสองโมงมันดับจำจำบัญชีฟ้าบัญชีเป็นลางมือ เวลาเพลงค่ะ มันมันมาแล้วก็ฟังเบิ่ง ไปอยู่ช่วงมันเกิด
มันบริคอยอยู่โอ้ย
มันคือมันอยู่รถแล้ว มันมาได้เอารถ มันหาไปคุก หน้าเดินมาคุดหา เอาเดียวนะมาคุด มาหอนดาว
หมดหลาย มัน มันมีออดเอแต่นี้เอา
มันอาจจะได้เอาอันโห้ยใส่มันตายมันจะเป็นจุก
หืม
อย่าง
สบายดี
คิดเอาคนที่ปลูกเราปลูกพักมันคือปลูกสูง
ฮะ
นางลูกเอ้ย หาเห็ดคลิปไหมเจ้านะ ถ่ายคลิป ช่องเจ้านะลูกเอ้ย โอ้ยมาทำเงินลูกเอ้ยช่องเจ้ามาทำเงิน
อย่าออกก่อนน้องแม่จะพูดดิลูก
เอานี่ ถ่ายคลิป พอแล้วถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงแล้วให้ป้าลุงเบิ่งแล้วเจ้าก็ได้
อย่าพอยับเข้ามามอม
ลูกมานะแม่ แล้ว
อันนี้กะแล้วและนี่กะคำนะพี่น้อง อาคลิปนี้ก็ได้ขอลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวผู้ไทยได้เด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
บ่แล้วซ้ำพี่น้องไม่ได้